ครับ โนนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ โอ้ย แลงคักอีหลีครับพี่น้องครับ เกือบ 3 ทุ่มครับ เกือบ 3 ทุ่มเพิ่งมีโอกาสได้รีวิวครับพี่น้องครับ รถเข้าแต่เว็นแล้วล่ะอะนะครับ เพิ่งเดินทางกลับมาถึงบ้านนะครับ เข้ามาถึงเรียบร้อย นางฟ้าทั้งสองคันนะครับ อันนี้ RT 100 พี่น้องครับ RT 100 ผมฟังเสียงแล้วครับ โอ้ย เสียงดีครับ ไฟยังติดเด้อ ไฟหน้ายังติดนะครับ ไฟสูงไฟต่ำครับ มาดูครับ มาดูความเดิมครับ เอ้ย ยังบ่ล้างพี่น้องเด้อครับ ยังไม่ล้างเลย ดูน็อตครับ หัวน็อตใสๆ ครับ หัวน็อตใสๆ นี่มาเบิ่งครับนี่ ดูพญาเล็บครับ <laughs> พญาเล็บคุดฮะ ดูโครงครับ โอ้ โครงก็ถือว่าสมบูรณ์พี่น้องครับ ตัวนี้เป็นทะเลทอง 124 ซุปเปอร์ครับ เห็นไหมครับ สติ๊กเกอร์เหลือทุกจุดครับ ยอดรถไถครับ สีไม่มีถลอกปอกเปิกเลยปกติบ่ค่อยรีวิวตอนกลางคืนครับ ส่งท้ายหน่อยสิ ช่วงใกล้ฤดูกาลทำนาแล้ว ดูสีสันมาเบิ้งที่เด็ดพี่น้องครับ ที่ผมประทับใจครับตรงนี้ครับ นี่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 มาเบิ้งพี่น้อง มันบ่เคยไถนาจ้อยบ่ครับ มาเบิ้งครับ เบิ้งรูสลักครับ เหมือนออกจากโรงงานเลย <laughs> ผมว่าบ่ได้ไถเลยแหละครับนี่ อาจจะไม่เคยไถนาด้วย อาจจะบ่ได้ใช้ฮอดสลีครับบ่มีห้อยสึกเลยครับนี่ สลักเดิมๆครับ รูสลัก ออกจากโรงงานเลย ทั้งสามรู ซ้อนคันก็บ่เคยใส่เลยครับนี่ดำปึ๊ดครับเบิ้งเล็บครับดูสีสันนะครับ สีสันสวยงามน็อตใหญ่ก็สวยเห็นไหมน็อตใหญ่สวยงามโอเคนะครับ รอฟังเสียงพรุ่งนี้ครับ ดึกแล้วมาดูคันที่สอง5 นาที อันนี้นางฟ้า 95 ครับ โอ้อันนี้ก็เสียงดีพี่น้องครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งนะครับ ดูน็อตใหญ่ครับ สวยครับน็อตเดิมทุกจุดพี่น้อง จอด 14 ปีครับ 14 ปีที่รอคอยผู้ใดน้อจะได้เป็นเจ้าของคันนี้เนาะ <laughs> สภาพแบบนี้หายากมากครับ รหัส 300,000เนี่ยแต่ว่าสีสันแบบนี้นี่โอ้ยเสียอย่างเดียวพี่น้องครับนี่คันมีไฟตาขึ้นผมว่านี่นะครับ น่าจะสวยกว่านี้อีกผมว่าสีสันความเดิมของมันครับ รถเก็บดีแบบนี้ครับนี่มันมีห้องเก็บของเก็บไว้ในเฮือนครับนะโค้งรุ่นนี้โค้งหายากพี่น้องครับ ช้างทองครับช้างทอง ช้างทองเหล็กเส้นครับ นี่นะเขาเอิ้นความแข็งแกร่งเบิ้งครับข้านเหล็กไป3 เส้นครับคุณสุดปัดฮอดพี่ครับ ไม่มีรอยผุเห็นไหมครับบ่มีห้อยผุบ่มีห้อยโอ้ยช่วงนี้ขอรับของงามๆเข้า ร้านหัวเฮ็ดสีขึ้นนี่ซ้ำใหม่หมดเลยครับนี่เดี๋ยวรอล้างครับ เห็นไหมครับนี่สติกเกอร์ยังเด้อโอ้เสียงดีครับนี่ครับ ET 95เบิ้งโมเล่ครับใสปิ้ง <laughs> ฮะใช้งานน้อยครับ มีแต่ผู้หญิงเบิดเฮือนว่าสั่นจักสิเอาไว้เฮ็ดหยังว่าสั่นเอ้า เห็นไหมครับสติกเกอร์ครับนั่นนั่นนั่นนี่ ยอดรถไถนาครับ ตราช้างทอง เขาไปเฮ็ดรถนั่งครับ เฟื่องดีครับ ตัวนี้เฟื่องใหญ่ เออ ดูสีท่อครับ นี่แหละสีท่อที่ตลาดเขาต้องการ ออกทองๆนิดนึงครับบ่เป็นสนิมหลาย <laughs> เออ โอเคนะครับ ปกติไม่ค่อยรีวิวครับ มือที่รีวิวสองคันนี่ครับ เดินหน้าถอยหลังเด้อฟังเสียงพี่น้องครับ โอเคครับผุนทางในก็ยังหลายคันอยู่เด้อพอมีให้เลือกอยู่ครับ พิกัดโนนไทยรถไถมือสองอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับ เดี๋ยวมือสิรีวิวแล้วก็แจ้งราคาครับอยู่ทดลองขับให้เบิ่งพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ FC หลายคนเพิ่นว่า เป็นหยังคือบ่มักแจ้งราคาครับ เอาประมาณนี้ผมก็คือ รถมันหลายคันพี่น้องครับรถหลายคันแล้วทีนี้ นะครับ เวลาใน YouTube มันจำกัดพี่น้องนะเดี๋ยวจะเจาะไปทีละคันทีละคันดีกว่าเนาะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้รถไถไปขับได้อื่นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยฝนกำลังลงพอดีครับ สวัสดีครับ